สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่าน อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งนะ วันนี้มาเที่ยวเต่าสุเรนครับ แวะมา ก็นานพอสมควรครับ ไม่ได้ลงคลิปให้ดู ป่ะ เข้าไปก่อนแล้วครับ วันนี้มากับแฟนกับลูกชายคนเล็ก ปกติมางานครับมาหากุ้งไปทำกุ้งจอมนะ
สวยเนาะ
นี่อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้
สวยแท้นี่มันเป็นอะไรวะ
ไหน
เขาเอาไว้เลื้อยนี่เอาไปเลื้อยหลังคาเราหลังคาร้านอ่ะ
ก็บอกว่ามีแต่ดอกไม้
สีเหลืองก็มี
มีดอกไม้แปลกๆข้างนอกอ่ะย้อยสวยนะ เต่าใหญ่ครับ
เออนี่ดอกอะไรวะเนี่ยเนี่ย
วันนี้มาหากุ้งไปทำกุ้งจ่อมนะ
อะไรเนี่ย
นี่แหละที่ย้อยลงมาเหมือนแบบดอกไม้ไฟอ่ะ ข้างหน้าน่ะไปดูอ่ะสวยมาก
อืม
เรียกว่าเขาหาดอกไม้จากไหนแปลกๆมา
รู้รู้
สวยสวย ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน วันนี้มืดๆหน่อยนะ เดี๋ยวพาชม ก็มาหลายรอบแล้วนะครับ มาชิมไหม
สวัสดีครับก่อน
ชิมไหม มาเอาเร็ว
<laughs> อ่ะ นะ
คุณเชียง
อร่อย
เดี๋ยวถ่ายรูปไหม
อืม
เตา วันนี้มืดๆนะ เพิ่มแสงหน่อย เตาใหญ่
อุ้ยเต่าใหญ่
เฮ้ย
อืม
มีปลาคาร์ฟปลาลิโม มืดๆวันนี้นะ
มันมืดอากาศข้างนอกมัน
อู้ดูดอกไม้
ฝนตกไง ไหนดูปลาสิ
ภาพมืดๆต้องขออภัยด้วย
ปลาคาร์ฟ
เด็กตกน้ำน้ำลึก3 เมตร
ไม่เอาไม่เอานะ หนูขึ้นมาดูไหมล่ะ
ขึ้นมาดูไหมแต่ระวังนะ นี่ มองไม่เห็นตรงป่า ไม่รู้ว่ามองเห็นไหมครับ มาที่นี่หลายครั้งแล้ว เอาไปยืนใกล้ๆกันหน่อยดิ นี่นะ เนี่ยนะ มายืนใกล้ๆกันหน่อย
ไหนนะ
นางอัปสรา
โอ้
เราจะไปกอดคอ เดี๋ยวให้ถ่ายรูปให้ เดี๋ยวถ่ายรูปให้มา หนึ่งสอง มันมืดอ่ะ เดี๋ยวไปปรับแต่งได้ภาพอ่ะ
ถ่ายจะทำคลิปอยู่ไม่ได้ถ่าย
ไม่เดี๋ยวเขาปรับให้เอาสวยขนาดไหน
อุ้ยนกยูงหนูมาดูนกยูงนี่
มืด ชอบอ่ะ ลูกค้าด้วย ลูกค้าด้วย นู่นครับ
ครับขอบคุณครับ
องค์เทพเจ้า
นะลูกนะ
เซียน
โอ้ลมเย็นดีนะ
ลมผ่านดีอ่ะ กินติมกินอะไรไหม นั่งกินไหม
กินไอติมดีกว่าไหนไอติม
อยู่ตรงนี้ก็
เลิกขายแล้วไม่ใช่ป่ะ
นี่อยู่ตรงนี้ นี่ เฟรนไชส์ นักเก็ต
ไหนไอติม
พิซซ่า เราอยู่ตรงนู้นในร้านไอติมข้างในนู้นนะ มาเร็ววิ่งไปแล้วเด้อน้ำเด้อ นู่นวันนี้เป็นคลิปมาเที่ยวเบาๆครับ ไม่ได้มาเที่ยวนะมางาน เรามาที่ตลาดช่องจอมกันครับเลยแวะหน่อย ไม่ได้แลกเหรียญมาเนี่ยลูกมาไปแลกเหรียญไปกินติมก่อนมาไปแลกเหรียญมา เขาต้องใช้เหรียญหยอด มาเร็ว มาโยก บึ๊บ
เออโยกละเอาขาเหยียดอย่างนี้ รองเท้ากับใส่ไม่เคยถูกหรอก โยกเลย เออโยกเองนั่นแหละ มันก็โยกเอง
โอ้ชน
เออเขาโยกเองอ่ะ
เอ๊ะ กล้องนี่มันตัวใหม่ด้วยนี่ ค่อนข้าง นี่เหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันไม่
ไม่รู้เขาเห็นแต่ แกเดี๋ยวก็เปลี่ยนโหมดนั้นโหมดนี้มาเลยนะ มันตั้งค่าโหมดมาเลยเองอัตโนมัติเลย
มา ไปกินติมดีกว่ามา
บางทีก็เป็นจอดำมาเลยอ่ะ
ไม่ได้ไปตั้งอะไรนะ
ไม่รู้มันอยู่มันขึ้นมาเลย รูปภาพหน้าจอที่เขาใส่หายหมดแล้วก็เป็นจอดำตัวหนังสือดำอะไร มาหมดเลย มันจะเป็นเหมือนล็อกโทรศัพท์
ไม่ไปตั้งไปล็อกอะไร
ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
เอา
จนคุยกับลูกลูกก็อยู่เนาะโอเอก็อยู่ เอาอะไร ก็ยังให้ลูกดูอ่ะดูอ่ะโอเอ อยู่มันเป็นหน้าจอดำแบบเหมือนพ่อแกมาตั้งค่าใส่รหัสอะไร
เนี่ย ใช่เอาปุ๊บ มาดูที่ได้อะไร
ล้วงเอาล้วงเอาเล
ดูสิ
ย
ครับสวย ไหนดูหน่อยได้อะไร ไข่อะไรนั่นน่ะ มีตัวอะไรในนั้น โอ
ไหนมาดูดิแม่ดูดิ
้
โอ้ตัวอะไรไม่รู้เอาไหมนี่ จะแกะเลยเหรอ
ไหนตัวอะไร
จะแกะเลยเหรอ พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเขาไม่ให้หยอดเยอะเดี๋ยวมันจะหมดของเขาคนอื่นจะไม่ได้ที่ลูก
นี่ นี่
ตัวอะไรครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ตัวอะไรนั่นอ่ะไปกินติมดีกว่าพ่ออยากกินติม
ฮะ ติมไม่เห็นมีอ่ะ
มันต้องมีร้านแถวนี้สิสักร้านอ่ะ
ขายแล้ว
เนี่ย มาเดี๋ยวมาดู โอ้กางเกงอันนี้ก็หลวมอีกแล้วเนี่ย นู่นติมอยู่นู่นครับ ติมมีไหมนะครับ เปิดแล้ว
25
นี่มันมีเอา 25แหละเต็ม
โอ้
อ๋อหมดแล้ว
โอ้หมดแล้ว
ครับผม
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไป เดี๋ยวแป๊บนึงครับขอตัวเข้าห้องน้ำแป๊บนึง อ่ะ ไปตอนนี้เขาย่างอะไรเอามาย่างข้างนอก เขาไม่ให้ย่างข้างใน
เขาปลูกผักปลูกอะไร
ไปแล้วครับ หาติมกินหน่อยติมที่อื่นไม่มีหรอ
มีแต่ติมเซเว่น
ไกล ไป เย็นมากเลยดูข้างบน ประดับประดา เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำ คลิป หรือจะไปดูไหม น้องชุกุลครับดูให้อาหารปลา ปลาสวยนะ ก็มาหลายรอบแล้วครับ ชอบมาทานอาหารนะอาหารที่นี่อร่อยครับ นี่โอ้โห แจ่ม น้องสุกุลครับ เจ้าตัวเล็ก ดื้อนะ ลูกชาย ก็ ไม่ค่อยกินข้าวเลย ชอบกินขนม อ๋อ นั่นอะไร โอ้ คอฟฟี่กาแฟเดี๋ยวไปสั่งกาแฟ อยากกินกาแฟโบราณ มีไอติมด้วยว่ะเดี๋ยวดูก่อน เห็นกาแฟโบราณไม่ได้ครับต้องเช็คด่วน ว่าแล้วไอติมด้วยเลี้ยงจ๋านี่ไอติมอยู่นี่ ไอติม แห่งนี้ ซื้อนี่ก็เขาให้นั่งกินข้างใน
เคยซื้อแล้วเอง
นี่ โอ้มากัน
หนูโม
ไป
เขาเอาเงินไปหนู
เดี๋ยวมันงับเอานะ
ไม่ใช่เอาเงินเขาอยากเอาเงินใส่อ่ะ เอาใส่
ใส่ไหม
เออใส่ในปากมันนั่นแหละ ให้เอาไปใส่ เอาไปวางไว้ไม่ได้เองไปวางแล้วไปโกย
นี่ไง ความหมายคือตรงพลังตรงมานี่เลย เป็นโค้ง
เฮ้ยโชกุนมันดีป่ะมันรู้จักทำนู่นอยากทำนู่นอยากทำนี่ มานี่มาลูกมาไหว้นะ
หลวงปู่สวง นี่
มาไหว้หลวงปู่ก่อนนะลูก ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อน
หลวงปู่หลิว มา เอา
แม่เต่า
อึ๊บ
เต่า
ชุดละ 20
เสียงเซียมซี
หยอดแล้วก็ทำด้วยกันนี่แหละ
แม่ครับเต่าครับแม่ เต่าที่เรา
ไม่ต้องจุดวะให้ปักเลยแล้วเนี่ย
โอ้
เอาไปจุดที่บ้านได้ไง
นี่ได้นะ
บูชาชูเทียน5 ดอก
ทุกคน
ก็ได้คาถาผมก็ได้ สักการะไว้
ก็นู่นไงตะเกียงมันเขาไม่จุดเลย ยังไม่ได้มีคนมาจุดไง
หน้าเต่า หน้าเต่าแม่
ครับมา หลวงปู่หลิว
ที่เราล่องเรือไปเลย
นี่แหละหลวงปู่หลิวนางเต่า
นี่นะ นี่น่าจะทุกคน
ครับ
อันนี้น่าทุกคนเล่นได้นะ
ไม่ได้หรอกมา
นี่คือ
นี่ จุด
เล่นไม่ได้เขาบอกไปแล้ว อย่างนี้น่าจะคือปลาจับ
ครับ
ว่าจับมาได้นะ
ครับผม
เราจับปลาใต้ตรงน้ำ
โอ้ดับแล้วมานั่งกับพ่อนั่งรอไหว้ยกมือทุกครับ เหรอ
เราอยู่ที่เต่าอะไรอ่ะ เราอยู่ที่เต่าอะไรครับ
เต่าสเลนครับ
เอ้าจุด 500
ครับ มานั่งลงนั่งลงกระเพาะ
ร้อย เต่าไทยเลยแต่เราไปจับมา
ครับ โอ้มา
ตรงนี้ที่เราล่องเรือไปเนี่ย มันเขา
สาธุ
โอ้เคยไปไหว้ องค์พ่อตอนเมื่อหลายปีที่แล้วหนูได้ไปลอด อยู่ใต้สรีระขององค์พ่อด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนั้นหลวงปู่สวงนี่หลวงปู่หลิวพญาเต่า
อ๋อ
ที่นั่งเต่า
ไม่เป็นไรเลย
เต่าโบราณที่นั่นนะครับ
จำผิดก็ไม่เป็นไร
ขอให้ลูกหลานร่มเย็น
ศรัทธาเหมือนกันแหละ
กอบกู้บ้านเรือนให้กลับมาสำเร็จ ให้ลูกหลานได้ รับใช้แผ่นดิน
โอ้
เอาไปจุดที่บ้านนะ
จุดที่นี่เลย
แล้วจะรอดูในเลขนี้
แป๊บเดียว จุดเดี๋ยว
ครับเราจะเอาครับ
ถ่าย ให้นกดู เดี๋ยวให้โชคุณจับปิงปอง
เนี่ยจับไปแล้วหนู
โชคุณมานี่นะ
จับไปแล้วเอาเก็บไว้นะลูกเดี๋ยวพ่อจะดู เฮ้ยเฮ้ย <laughs> หนู พ่ออยากดื้ออะไร เจ้าตัวเล็กนี่สุดๆครับ
พี่จับ
ครับ
ถ้าเปิดอันนี้หน่อยเลยครับ
ครับผมเดี๋ยวก่อนพ่อถ่ายคลิปอยู่
มานี่แม่ให้จับมานี่มา นี่มานี่มานี่
นี่
มา เอามาปิงปองเอาเข้ามา
นี่ไงก็เขาจับให้
เอากวนก่อนใครจะไม่กวนอย่างนี้อ่ะ เอาจับมาหนึ่ง
จับมา3ตัวตรงๆสิลูก
จับมาอันหนึ่งก่อน จับมาหนึ่งอันก่อน
เอามา ให้แม่อันนึง ดูนะครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปไว้ให้
ไม่มีเจตนาที่จะ ใบหวยหรือ
จับมาหนึ่งอัน
สอง
เลือกมาให้แม่หนึ่งอันก่อน
ครับ
เลือกมาให้แม่หนึ่งอัน
อันนี้
สองอัน
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลครับ
สองอัน สองอันเลย
เอาให้พี่เด้อ
นี่ปลาเด่นด้วย ไม่แนะนำให้ซื้อหวยนะ ปลาเด่นทุ่มเลย
ถ่ายให้ ถ่ายหน่อยจะส่งให้นก
อ่ะมาละ
เพราะว่ามันมา06
ครับหนูจะเอา
อะไรมาแล้วนี่แล้ว
ครับหนูจะเอา
เดี๋ยวรอเลขทูปก่อน
เดี๋ยวมีอีกครับ ปลาเด่นนะ หลวงปู่หลิว พญาเต่าเรือนนี่แหละ นี่แหละ หลวงปู่หลิว ที่ หลวงปู่สวงอยู่ด้านหน้าอยากไปไหว้ไหมล่ะ
ไม่ ท่านศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ อยู่ที่ใจเรา
หลวงปู่หลิวครับ ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า เดี๋ยวซูมให้ดู